สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบเจอกันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะครับผมกับสาระแนวทางดีๆของสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็กลับมาเจอกันในช่วงเที่ยงนะครับผมก็มีสูตร 2 ตัวล่าง 6 ชุดตรงๆนะครับ ก็จะมาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก่อนจะไปดูสูตรคำนวณนี้ก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับผมช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับคำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ มาดูสูตรคำนวณกันเลยนะครับผม 2 ตัวล่าง 6 ชุดตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ สูตรนี้ วิธีการคำนวณนะครับ สูตรที่ 1 จะเป็นสูตรหลัก 10นะครับ จะใช้ 10 บนบวกหน่วยบนนะครับ บวก 10 ล่าง ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวก3บวก4จะได้ตัวเด่น 3 ตัวนะครับ มาตำแหน่งหลัก 10 ล่างนะครับ ส่วนสูตรที่ 2 จะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ จะใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับ บวกหน่วยท้ายครั้งที่ 1 บวก 10 ท้ายครั้งที่ 2 บวก 6 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ x บวก 3 ได้ตัวเด่น 2 ตัวนะครับ มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่าง จะนำผลลัพธ์ที่เราคำนวณได้ทั้ง 2 สูตรมาจับคู่ชุดกันจะได้ 6 ชุดตรงๆนะครับ มาดูตั้งแต่งวดแรกที่ผมทำมาไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ ตั้งแต่งวดที่ออก 81 นะครับ เป็นงวดแรก ซึ่งแต่ละสูตรก็เดิน ไม่เท่ากันนะครับ บางสูตรจะเดินยาวกว่านะครับ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะครับ ผมสูตรที่ 1คำนวณได้ 15 ได้ 582 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2คำนวณได้ 31 นะครับผมจะได้ 1 แล้วก็บวกเพิ่มอีก 3 เป็น 4 นะครับ มาจับคู่ชุดกันก็จะได้ 51 54 81 84 21 24 นะครับวันนี้มันออก 81 นะครับผม ก็ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้นะครับ 81 ก็เข้าชุดหนึ่งนะครับ ตรงๆนะครับผม งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1คำนวณได้ 13 ได้ 360 นะครับ ส่วนสูตรหลักหน่วยคำนวณได้ 15 ได้ 5 และ 8 นะครับ จับคู่ชุดกันก็ได้ 6 ชุดนะครับ ผมงวดนี้ออก 68 นะครับ มันก็มีชุดหนึ่งที่เข้า ตรงๆนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1คำนวณได้ 17 ได้ 704 สูตรที่ 2คำนวณได้ 23 ได้ 3 ได้ 6 นะครับ จับคู่กันแล้วก็ได้ 6 ชุดนะครับงวดนี้ออก 06 นะครับผม ก็มีชุดหนึ่งที่เข้า 06 นะครับ งวดถัดมานะครับผมสูตรที่ 1คำนวณได้เลข9นะครับ926 สูตรที่ 2คำนวณได้ 34 ได้ 4 กับ 7 งวดนี้ ก็ออก 94 นะครับ มันก็มีชุดที่เข้าชุดหนึ่งคือ 94 นะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรที่ 1คำนวณได้ 12 2 5 9 นะครับ ส่วนสูตร ที่ 2คำนวณได้ 15 ได้ 5 กับ 8 นะครับ งวดนี้ออก 98 มันก็มีชุดนี้ที่เข้านะครับ 98 เข้าตรงๆนะครับผม มาดูงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ ผมสูตรที่ 1 หลัก 10คำนวณได้ 20 นะครับ ได้ 0 3 7 นะครับ ส่วนสูตรที่ 2คำนวณได้ 34 ได้ 4 กับ 7 นะครับ ก็จับคู่ชุดกันก็ได้7ชุดได้ 6 ชุดนะครับ ผมโทษทีนะจะพูดผิดเนาะออก 77 นะครับผม ก็มีชุดหนึ่งที่เข้านะครับ77เข้าตรงๆนะครับผมไม่ต้องกลับนะครับ คราวนี้เรามาดูงวดที่เราจะเอาไว้เป็นแนวทางนะครับคือในงวดวันที่1เมษายนนะครับสูตรนี้มันจะคำนวณได้ตัวไหนนะครับ6ชุดตรงๆไม่ต้องกลับนี่นะครับ สูตรที่1นะครับเราจะใช้10บนบวกหน่วยบนนะครับ10บนก็เลข4นะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงเนาะเผื่อบางท่านไม่เห็น10บนก็เลข4หน่วยบนก็เลข6นะครับบวก10ล่างเลข7 4บวก6เป็น10บวก7เป็น17นะครับ ใส่เลข7ตัวแรกนะครับ บวกเพิ่มไปอีก3แต้ม ก็เป็น10ก็ได้0บวกเพิ่มไปอีก4แต้มก็เป็นเลข4นะครับ เพราะว่าสูตรนี้มันจะต้องบวกเพิ่มไป3ไป4นะครับ สูตรที่2นะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักพัน หลักแสนเลข5บวกหลักพันเลข3นะครับ5บวก3บวกหน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ก็เลข1นะครับบวก1แล้วบวก10ท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2ก็เลข0บวก0แล้วบวก6คงที่นะครับ5บวก3เป็น8บวก1เป็น9 9บวก6 15ใส่เลข5 5บวกเพิ่มไปอีก3แต้มนะสูตรนี้นะครับมันจะต้องบวกอีก3นะครับ3บวก5เป็น8ได้ผลลัพธ์ทั้ง2สูตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอามาจับคู่ชุดกันนะครับได้75 78 05นะครับ แล้วก็08 45ตัวสุดท้าย48เป็นแนวทางในงวดวันที่1เมษายนนะครับ2ตัวล่าง6ชุดตรงๆนะครับ สูตรนี้ทั้ง2สูตรผมเคยลงไว้ให้ในงวดที่ผ่านมาแล้วนะครับบางท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับ งวดก่อนไม่มี2ตัวที่เข้า77แล้วทำไมมาให้เดี๋ยวบางท่านก็จะมาด่าผมอีกนะครับ คือทั้ง2สูตรนี้ผมจับมาให้เป็นชุดเลยนะเพราะว่างวดที่ผ่านมามันให้อย่างละตัวนะครับ นี่ สูตรอันนี้เป็นสูตรที่2นะครับผมจับไว้ให้ในงวดก่อนเป็นโค้งสุดท้าย2ตัวล่าง4ชุดตรงๆนะครับ งวดก่อนนะจับให้ไม่ถูกนะครับ คืองวดก่อนนะผมจับไว้ให้แค่ใกล้เคียงแค่17กับ37นะครับ มันออก77นะครับ สูตรที่เข้าก็คือสูตรนี้นะครับเลข7หลักหน่วย สูตรที่1ผิดนะครับมันก็เลยจับคู่กันไม่ได้มันได้แค่17กับ37ใช่ไหมครับแต่ว่าสูตรหลักหน่วยมันยังเดินดีนะครับผมก็เลยจับสูตรหลักหน่วย เอามาจับคู่กับสูตรหลัก10ให้นะครับนี่นะครับคือสูตรหลักหน่วยก็คือสูตรนี้นะครับ นี่นะครับ47ในงวดก่อนนะครับส่วนสูตรหลัก10นะครับผมเอามาจากไหนนะครับ เดี๋ยวบางท่านว่าเอ๊ะงวดก่อนไม่มีเดี๋ยวมาด่าผมอีกนะครับสูตรหลัก10ก็เป็นเอามาจากสูตรลับลอย10ล่างนะครับผมลับลอย10ล่างงวดที่ผ่านมามันเข้านะครับผมทำไว้037นะครับ มันเข้าที่เลข7หลัก10นะครับ คือสูตรหลัก10ผมก็ยกมานี่เลยนะครับเนี่ย10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างนะครับ10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวก3คงที่เนาะ037ก็ตรงนี้เลยนะครับก็สูตรเดียวกันนะครับ037นี่ผมจะคำนวณตรงนี้ให้เนาะ งวดใหม่ก็มี5 0 3 4 4 6 7 7นะครับ สูตรเตรียมมาลงให้จับคู่ก็เป็นสูตรเก่าทั้งนั้นนะครับผมไม่ได้มาเอา สูตรไหนมาให้เนาะ นี่ ก็ใช้10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง3ตำแหน่งนี้นะครับผม มันก็ได้4บวก6บวก7นะครับผลลัพธ์ก็ได้17นะครับ ก็ได้7บวกเพิ่มไปอีก3ก็เป็น10ก็ได้0บวกเพิ่มไปอีก4ก็เป็น4นะครับก็ได้704นี่นะครับคือเป็นสูตรเก่าในงวดก่อนทั้งนั้นเนาะ แต่ว่าจะมาลงทีละสูตรว่าเดี๋ยวลงรับร้อย10ล่าง1คลิปแล้วมาลงสูตรหลักหน่วยอีกมันเสียเวลานะครับผมก็เลยจับคู่ชุดให้เลยเพราะว่า ท่านผู้ชมก็จะได้ไปหาซื้อสลากได้ไงครับนี่จับ2สูตรมารวมกันเลยในคลิปเดียวนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาลงทีละคลิปนะครับ มันมาจับคู่กันแล้วมันก็จะได้ตามนี้นะครับสูตรที่1ก็คือ704เมื่อกี้นี้นะครับสูตรหลักหน่วย58ก็นี่เลยจับคู่มาเรียบร้อย75 78 05 08 45 48เอาไว้เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากเลขท้าย2ตัวล่างนะครับ ในงวดวันที่1เมษายนนะครับผมเผื่อท่านใดชอบก็ลองมองดูเลยเนาะ6ชุดเท่านั้นนะครับผมไม่เยอะนะครับมีแค่6ชุดตรงๆไม่ต้องกลับด้วยเนาะ77เนี่ยไหมเข้าตรงเลยงวดนี้ ถ้าถามโดยส่วนตัวผมว่า เนาะเลข8สวยนะผมว่า <laughs> เลข8นะสวย78 08 48สวยผมว่านะ น่าคิดนะ3ตัวนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ให้ผู้ชมไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับท่านใดชอบเลขไหนก็ลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะ2ตัวนี้ นะครับก็เป็นสูตรเก่าในงวดก่อนทั้ง2สูตรเลยนะครับ ไม่ได้เอาสูตรไหนมาพลิกแพลง <laughs> เพียงแต่มาจับคู่กันให้เลยนะครับก็จับหลัก10มาจับคู่กับหลักหน่วยนะครับได้ตัวเด่น6ชุดเนาะ แค่นี้นะครับผมไม่พูดเยอะละ <laughs> นะครับ ใครชอบก็ลองดูนะครับเดี๋ยวก็ลองไปเทียบดูกับสูตรเด่นล่าง10หน่วยล่างอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยลงให้มีหลายสูตรที่น่าสนใจอยู่นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะฝากไว้แค่นี้เลยนะครับผมขี้เกียจพูดเยอะเนาะ ช่วงสุดท้ายก็ฝากคำเตือนไว้เลยนะครับช่องผมจะลงเฉพาะสูตรคำนวณสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับผม คำเตือนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ แมวมองนะครับ 555 นะครับผม เมื่อกี้สูตรแมวมองผมได้ตัวไหนนะเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ลมแรงมากนะครับ ก็ทับไปก่อน อ๋อ แมวมอง906นะครับ นั่น 906 ถ้ามีศูนย์มีแค่2ตัวนะครับ 05 08 เนี่ยเทียบให้ดู แมวมองมีแค่906นะครับ ย้ำเลยนะ906ถ้าในนี้ มีศูนย์ก็จะมีแค่05 08มีแค่2ตัว เท่านั้น 05 08สวยนะผมว่า นะ ก็ลองดูนะครับผมจะมาหรือไม่มาตรงนี้ก็ไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับจะรู้ผลก็ต่อเมื่อวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางเอาไว้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตรงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เลยนะครับผมขี้เกียจพูดเยอะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ